ค่ะ
เป็นเพศที่3แต่ก็ไม่รู้ว่าในอนาคตเนี่ยจะไปในทิศทางไหนดีหมายถึงการความเข้าใจของสังคมแล้วก็เรื่องของความรักด้วยค่ะคุณหมอแต่น้องไม่ได้บอกว่าน้องเป็นเพศที่3แบบประเภทไหนนะคะ
เดี๋ยวนี้มันมีเกินเพศที่3แล้วลูกมันมีตั้งหลายเพศเนี่ย
อืม
คือต้องเข้าใจคำว่า gender กับ sex ก่อนนะคือ sex ที่มาจากโครโมโซมอ่ะมันมีแค่
ค่ะ
X X X Y แหละคือทางกายภาพอ่ะมันก็มีแค่2แบบ
อืม
คือจะมีรังไข่หรือว่าจะมีน้องชายก็แบบแล้วแต่มันมีได้แค่2แบบแต่ในเรื่องของเขาเรียกว่าความชื่นชอบทางเพศอ่ะหรือการแสดงออกทางเพศคือ
ค่ะ
gender อ่ะมันมีเยอะมากตอนนี้มันมีเยอะมาก แล้วก็ มันเขาเรียกว่ามี fluidity คือมีการไหล
อืม
สมมุติว่านะวันนี้ตอนนี้รู้สึกว่าแบบอาจจะชอบผู้ชายมากกว่าอยากจะ present ตัวเองมาเป็นแบบดูแมนๆหน่อยแต่ชอบผู้ชายในอนาคตไปเจอประสบการณ์อย่างอื่นไปเจออย่างอื่นอาจจะแบบว่าเอ๊ะฉันอาจจะชอบที่แสดงออกเป็นผู้หญิงมากกว่าแต่ก็ยังชอบผู้ชายอยู่
ค่ะ
หรืออีกไปสักพักหนึ่งมันก็สามารถ fluid ไหลไปได้อีกค่ะอาจจะเป็นกลายกลับมาว่าแบบเป็นผู้ชายแล้วก็ไปชอบผู้หญิงที่แต่งเป็นผู้ชายแบบออก
อ๋อ
tomboy หน่อยก็ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่บอก gender เนี่ยหรือว่า ความชอบทางเพศอ่ะมันมีการไหลได้
ค่ะค่ะ
ตามประสบการณ์มันไม่ได้ fix ตายตัวเนาะของทุกคนเพราะฉะนั้นไม่จำเป็นที่จะต้องรีบหาคำตอบให้ตัวเองตอนนี้
อืม ค่ะ
พี่ว่าโฟกัสกับในปัจจุบันตอนนี้ดีกว่าว่า เราเพศอะไรและความชอบทางเพศของเราอ่ะเป็นแบบไหน
ค่ะ
เพราะถามว่าความชอบทางเพศมันเป็นแบบไหนมันก็สำคัญแค่เรื่องของความสัมพันธ์เท่านั้นเองซึ่งความสัมพันธ์อ่ะอย่างที่ฟ้าบอกอ่ะมันคือเรื่องของคนสองคนเรื่องเพศมันไม่ได้มีปัจจัยสำคัญเท่ากับความเป็นคนเนาะ
ค่ะ
ถ้าใช่พูดต้องพูดเป็นแบบนี้เพราะฉะนั้น
อืม
ตั้งสติและโฟกัสอยู่กับปัจจุบันดีกว่าค่ะอย่าเพิ่งไปโฟกัสว่าในอนาคตจะต้องเลือกไปทางไหน
อืม
ทำณตอนนี้วินาทีนี้ให้ happy ที่สุดก่อนแล้วเดี๋ยวในอนาคตบริบทรอบข้างความพร้อมหรือแม้แต่ความคิดมุมมองของเราอาจจะเปลี่ยนไปตอนนั้นมันก็อาจจะมีบริบทอื่นหรือว่าโจทย์อื่นที่เข้ามาให้น้องต้องตอบแต่ว่าณวันนี้ตอนนี้ยังไม่ต้องไปมองที่อนาคตมองแค่เราจะทำยังไงกับปัจจุบันดีกว่าแล้วก็การเป็นเพศที่สามมันเป็นเรื่องปกติมากนะณปัจจุบันตอนนี้
อืม ค่ะค่ะ
รักคืออะไร